สวัสดีครับสมาชิกชาว YouTube ที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่อง อู๊ด-ดี้ ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ สิพามาตัดไอ้ ปองควันนะครับ ปองควันเก็บน้ำส้ม อันนี้ก็คือ ไผ่สีสุกนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งภาษาอีสานเอิ้นไผ่บ้านนะครับ ก็ไผ่บ้าน ครับ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปตัดนะครับ ก็ตอนแรกมันก็หกๆนะครับพอดีพอดีโชคดี ที่ข้างบ้านนะครับ เขาเจ้ามา วัด รังวัดทีนะครับเขาเจ้าสิแบ่งทีกัน ก็เลย เขาเจ้าก็เลยรื้อแดนนะครับมันอยู่ติดแดนเนี่ย อันนี้แดนที่ไม่ย่ายนะครับ เดี๋ยวพาเบิงสวนนะครับ <coughs> ว่ามันเป็นยังไง ฝั่งขวามือเนี่ยเป็น สวนของ ทางครอบครัวผมนะครับ สังเกต กอไผ่สองกอนี่นะครับ เดี๋ยวต้องมาตัดออกให้เขาเจ้านะครับ นี่ครับ อันนี้เสาที่ ลักแดนนะครับ โอ้กระรอก อันนี้ก็ทางขวามือนี่ก็เป็นที่นะครับที่ของแม่ยายนะครับ ครับต้นไม้ เก็บต้นไม้นะครับ อันนี้แม่ยายเพิ่นมาตัดไว้เพิ่นใจฮ้อน บ่ถาผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราสิเอาไปเผานะครับ เพิ่นตัดเราเผา นี่ไงลูกเขย ดีป่ะครับ <laughs> นี่ครับ ต้นยางครับต้นยาง ต้นไม้นะครับนี่เป็นสวนหลังบ้านนะครับ กะบ่ได้มาเฮ็ดหยังมันเลยนะครับปล่อยให้ ต้นไม้มันเกิดนะครับ สังเกตนะครับมันจะเป็นร่อง อันนี้ตะกี้มันเคยเป็น ป่าม่วงนะครับ ปลูกม่วง ตอนนี้เซาปลูกม่วงปล่อยมัน อันนี้ต้นไม้นี่มันเกิดเองนะครับ ไม่ได้ปลูกนะ เกิดเอง เพิ่งขายตรงผุ่นไปนะครับต้นไม้นะครับ10 ต้นนะครับ100,000 กว่าบาท ต้นกะ เดี๋ยวนะ ผมสิชี้เบิ่งนะครับต้น ประมาณใดเนาะ นั่นนะครับต้นใส่ประมาณต้นนู้นนะครับ ก็ประมาณคนโอบถึงอะครับ10ต้น แสนกว่าบาท ครับ อันนี้คือ สวนป่านะครับเนาะ สวนป่าเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งให้สุดเขต พามาชมทีก่อนนะครับ นี่ครับ ครับอันนี้หลักแดนอีก หลักหนึ่งนะครับ นี่ครับกลับไปทางผุนแม่นเม็ดนะครับ อะไรอย่างจะนี่ ไปจนตรงปูนนะครับ สุดมุมหมดเลย ครับ อันนี้เขาเจ้ามีพิธีอย่างกันบ่ฮู้นะครับเนาะ เพราะว่า ตัวนี้ เป็นที่ สักการะของชาวบ้านชาวช่องเพิ่นนะครับเนาะ เป็น ดีเป็นต้นไทรไงเนาะ แล้วตัวนี้มันเป็นวัดเก่าครับ สมัยพุ่นละไอ้ วัดเก่าสมัยไอ้กรุงศรีแตกพุ่น สมัยในท้องจันทน์ในอะไรนะครับ ทุก กลางเดือนสิ้นเดือนนะครับ ก็สิคับคั่งไปด้วย ผู้คนมากมายนะครับเนี่ยแหละ ครับ พอดีมันอยู่ติดกับที่แม่ยายผมนะครับ แต่ว่าตรงนี้เพิ่นก็สิแบ่งที่กันเนาะ นี่ ยาวขึ้นไปพุ่นนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดไม้ไผ่ก่อนดีกว่าเนาะ ครับ เบิ่งครับ น้ำไผ่จิ้มนะครับ ปักเข้าไปในหัวเลย อู้เจ็บเจ็บเจ็บ ครับ แต่ได้สอง ลำนะครับ นี่ลำที่สาม ผมนั่งอยู่เนี่ย เมื่อกี้นี่ พลาดนะครับเหยียบพลาด พลาด น้ำไผ่เกี่ยวหัวนะครับ ใส่แรงนี่สิปวด ก็ระวังระวังนะครับดีมันบ่เกี่ยวตาเนาะ มันยังเกี่ยวถึงตรงนี้ ไม่ได้เกี่ยวนะครับพอดีผมพลาดแล้วหัวโขกเลย น้ำหักค่าเสียบอยู่นี่เลย แต่เนี่ยครับ ยังดีนะ แต่เลือดบ่ออกนะ เสียบปั๊บผมก็ดึงออกเลยนะ โอ้เกือบตาแตก ครับ อันตรายอันตราย เฮ็ดผู้เดียวนำนะครับนะ มันบ่มีคนซอยดึงซอยหยัง โอเคครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไป เจาะ หูนะครับ หลังจากที่เรา ตัด ลำไผ่มาแล้วนะครับครับพยายามเลือกกันที่ว่ามัน ตรงที่สุดเนาะ จากนั้นก็เราก็ เจาะนะครับเจาะขอไผ่เนาะ เจาะขอไผ่ เจาะด้วยอิหยังนะครับ วิธีที่ผมเจาะนะผมใส่ ลำไม้ไผ่ลวกนะ กระทุ้งเข้าไปนะครับ กระทุ้งเข้าไปประมาณสัก2 ขวดแล้วก็เอาออกมาเทนะครับ หลังจากนั้นเราก็บาก ตรงอันนี้นะครับ ตรงสวม ปล่องควันนะครับ หลังจากเราบากเสร็จแล้วนะครับ ปกติเราผม เจาะหูเนี่ยนะครับเนี่ย เจาะ หูน้ำส้มนะครับ ผมก็ สิเว้นขึ้นไปประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับขึ้นไปประมาณฟุตหนึ่งแล้วก็เจาะหูน้ำส้ม ครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้เนาะ ครับ ครับสำหรับคลิปตัดปล่องควันครับก็มีอยู่ส่ำนี้แหละครับ เอากับ เอามา เจาะเนาะ เจาะแล้วก็ ใส่อันนี้ มันเป็นวัสดุหาง่ายในธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ราคาถูกเนาะ แต่ว่ามันอาจจะคดๆงอๆเนี่ยหน่อยพยายามเลือกอันที่มันตรงนะครับ มันจะ แล้วรอบหน้าก็สิมาเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องเฮ็ด ที่ ตั้งกระบอกมันก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นำด้วยนะครับ เป็นกำลังใจคนทำ คลิปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ